สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องนู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ดตำนานฮิลด้านะการ์ดนี้นะครับเป็นหนึ่งในการ์ดที่มีมาให้ตามหาในอีเวนต์นี้ด้วยนะไปเดี๋ยวไปดูความสามารถของตำนานฮิลด้ากันนะครับผม ความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบเก้า เปอร์จ่ายเงินนะครับ แปดสิบห้า เปอร์เพื่อสลายแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามเป็นกลางนะครับถ้าอัพเต็ม สามสิบ เนี่ยจะสลาย แปดสิบ เปอร์นะเมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาส แปดสิบห้า เปอร์จ่ายเงินค่าก่อสร้างคูณ ห้า เพื่ออัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คนะครับผม เมื่อทอยเต๋า double ก็จะได้รับเงินเดือนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เปอร์นะ ความสามารถที่หนึ่งเนี่ยมีสลายเป็นกลางมีก่อสร้างจ่ายเงินค่าก่อสร้างคูณห้าเพื่ออัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็มีเบิ้ลแล้วได้เงินเดือนนะครับผม มาต่อที่ความสามารถที่สองนะครับทุกโอกาสทอยเต๋าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบ เปอร์ชาร์จโล่ทองชาร์จสูงสุดที่สองขั้นนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละสิบเปอร์นะเมื่อจบ turn นะครับก็จะมีโอกาส หกสิบ เปอร์ทอยเต๋าต่ออีกครั้งถ้าได้ทอยเต๋าต่ออีกครั้งเนี่ยจะมีความแม่นยำในการทอย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีนะครับป้องกันขโมย marble ห้าสิบ เปอร์ให้นะครับอย่างให้หมดนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนย้ายทันทีหรือวาร์ปสองครั้งขึ้นไปภายในหนึ่ง turn เนี่ยก็จะมีโอกาสเก้าสิบเปอร์ส่งฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างใช้ได้หนึ่งครั้งนะความสามารถที่สองเนี่ยมีชาร์จโล่ทองมีจบ turn ทอยต่อมีป้องกันขโมย marble แล้วก็มีเนเทศใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับผม ส่วนความสามารถของอัญมณี costume ฮิลด้านักรบอเมซอนนะครับเมื่อก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาสหกสิบเปอร์วิ่งไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังในระยะห้าช่องนะครับผม เซตจะเล่นก็มีนะครับ หมวกระเบิดไทเทเนียมนะที่นี่นะครับเป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้สองครั้งนะแล้วก็มียิงระเบิดตามใจชอบนะครับห้าสิบเปอร์ส่วน orb เนี่ยเป็น orb สลับหลุมดำนะครับผม ที่ที่สองนะ เกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับที่นี้นะครับมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็วาร์ปมีสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คก็จะสร้างหลุมดำเชื่อมต่อนะครับ orb เป็น orb สลับหลุมดำอีกเช่นกันนะครับ จี สาม นะครับรองเท้าติดปีกโคที่นี้นะครับมีการวิกหนึ่งครั้ง มีเมื่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาสไปมุมหรือพื้นที่พิเศษนะเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับก็จะมีโอกาสขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะส่วน orb เนี่ยเป็น orb เงินกู้นะครับผม และก็ที่ที่สี่นะครับบอลกับดักเพชรนะที่นี่นะครับมีสร้างกับดักสปริงมียกเว้นสองครั้งแล้วก็มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับส่วน orb เนี่ยเป็น orb ตัดการ์ดนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตำนานฮิลด้ามันยังเล่นไหวอยู่หรือเปล่านะครับผม ผมพาไปเล่นในทัวร์นาเมนต์ละกันนะครับไปนะครับ ทัวร์นาเมนต์รอบแปดคนสุดท้ายนะ หาคู่ก่อนนะครับ เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
President โคนะ President โค ว้าวโคตรโหดเลย หมวกโลสเปอร์ ก่อไฟฟ้าเราใช้ถูกเนเทศ โดนกับขังดีเจ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แล้วก็ ถุงมือเบสบอลกุหลาบคำสาปนะ มีกันวิกด้วย สี่สิบห้าเปอร์นะ เอาไง เอาไง
Double สี่ ตกพื้นที่พิเศษ
ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว แต่ไม่ติดนะ
Double
การ์ดนี้
สี่
เป็นการ์ดสายวิกนะครับ เราก็น่าจะต้องหาทางจบวิกแหละ ไงเพื่อน
เก้า
ถอยก้าวไปนะ แบบว่าไง ไม่สร้างเลย โอ้เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่อง
Double สิบสอง
ไม่สร้างเราสร้างนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เพื่อนย้ายไปในแถว ไม่สร้างเราสร้างนะเพื่อน เดี๋ยวเราสร้างเพื่อให้โดกปี้เขาติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โดกปี้เขาไม่ติด เอา ดำวาง ปั๊บ สไลด์ วิ่งนะ วิ่งวิ่งไม่ใช่สไลด์ ปั๊บ สร้างให้โดกปี้เขาติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า โดกปี้ก็ไม่ติดเฉยเลย เอ่อ ดำวาง
ฉันแล้ว
แน่ ไม่เดินหน้าถอยหลังนะ ปั๊บ
Double สอง
ก่อสร้าง ปั๊บ วิ่งไหมเนี่ย ไม่วิ่งนะ ปั๊บ ดูก็ปีติดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เราอยากให้ติดในลายเนี้ย ถ้าติดลายเนี้ยเราจบลำบาก ดับวาง
ตาฉันแล้ว
เราจะถอยเจ็ด ปั๊บ
เจ็ด
ได้ได้ได้ ปั๊บ
เลือกเมืองที่ต้องการได้
บินนะครับ บิน ปั๊บ
เสี่ยงดวง
ยกเว้นร้อยเปอร์
ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว ปั๊บ วิ่งนะ วัดเลยไหม วัดกับกันวิกเลยไหม วัดกับกันวิกเลย สี่สิบห้าเปอร์ ยังไง ฮึบ อ้าว กันวิกไม่ออกนะ สร้างไม่ได้เราลุ้นถอยต่อ
ตาฉันแล้ว
อ้าว ถอยต่อนะครับ จบ turn ถอยต่อ หกสิบเปอร์ ถอยต่อเลยนะ ถ้าถอยต่อเนี่ย จะมีความแม่นยำในการถอย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
พื้นที่พิเศษ
ไปแถว จบลายไปเลย มับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อยากได้ไปต่อนะ
ยอดนักลงทุน
ไปต่อกันเลย ที่รอบสี่คนสุดท้าย ไป จะไปเจอ ใครนะ ซาซ่า เจอกับโดยัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับตัวตึงเลยนะมีกันวิกไหมเนี่ยอันดับแรกต้องดูก่อนโอ้กันวิกสี่สิบห้าเปอร์นะ จรวดอวกาศคำสาป โอ้ระเบิดน้ำหุ่นไลกา เอาเลยนะครับวางหลุมดำทีนึง ยังไง
ตกพื้นที่พิเศษ
ยก
ดับเบิล สิบสอง
ยังไงใบแดงนะ เอ้าไม่เนเทศนะโอ้เก้าสิบเปอร์ไม่เนเทศทุกคน <laughs> หมดคำที่ว่าวเลยเก้าสิบเปอร์ไม่เนเทศนะ
ดับเบิล หก
ยังไงเนี่ย ไงจ้าไงจ้า ใบแดงนะ ไม่เอานะครับรอบนี้ไม่เอาแล้วนะ
เจ็ด
อืม ไปแล้วไปแล้ว เราจะทำอย่างไรดี
ตกพื้นที่พิเศษ
วิ่งนะ ฮ่า ไปเราอะ
สิบสอง
วาร์ปเลยนะครับเราต้องวาร์ปปั๊บ ปั๊บ วิ่งนะหลุมดำมาปะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ดำมาหลุมดำมา ปั๊บ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ปั๊บ เราไม่สร้างแล้วนะเดี๋ยวระเบิดลงนะครับ ระเบิดลงเนี่ยเสียหายเลย ปล่อยไว้ก่อน ไม่สร้างแล้วระวังเมืองเฉยอ่า เบิ้ลลูก
ดับเบิล สอง
เบิ้ลแล้วได้เงินนะเออผมลืมบอกไปว่าเบิ้ลแล้วได้เงินปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว วิ่งไหม วิ่งนะวิ่ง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  ปั๊บถ้าวิ่งไปเดี๋ยวนะวิ่งปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยกไหม ยกพื้นที่ ยกตรงไหนดี <laughs> ถ้ายกปั๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ยกก่อนปั๊บเออ เราจะถอย ถอยกับหลังอ่ะถอยห้าได้ไหม
ห้า
เราจะ ทอยที่ห้าแล้วก็ก่อสร้างลุ้นวิ่งไง วิ่งอ่าวิ่งนะวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งลงแท่นปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่าย้ายไปแถว มา ขึ้นไปอยู่ข้างบนเลย ลุ้นนะ ถ้ากันวิกไม่ขังเราก็ มีโอกาสถอยต่อแล้วจบเอ้ากันวิกขังนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อไปสร้างแลนด์ ดูด้านหลังสามช่องทีนึง ยังไงเนี่ย ไหลไปตัดเมือง
เมืองถูกยึดไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค ดำวาง ขอดูมาไหมเนี่ย
สอง
ขอดูมานะ วาร์ป เกิดอะไรขึ้น ดูหน้าหลังสามช่อง เฮ้ยจบวิกเหรอ ใจคอ <laughs> หดเหี้ยมาก
ดับเบิลสอง
วาร์ป
ตกพื้นที่พิเศษ
วาร์ป หนองกูไป
สี่
จึง
ตาฉันแล้ว
เอ้ยเราแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะ เตรียมทำให้เป็นกลางนะ เบิ้ลเออ
สอง
เราจะ มีวาร์ปฟับเป็นกลางนะครับฉาโลดได้ไหมโอ้ยไม่เดินหน้าถอยหลังอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เธอไม่เดินหน้าถอยหลังเฉยเลยอ่ะ อืม
สิบสอง
ปั๊บ ขึ้นย้ายทันทีไหม
เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่น
เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย
ไต้ฝุ่นทุบ ใช่ปะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจะถอยกับหลังนะ ปั๊บอืม
เก้า
ปั๊บ ปั๊บ ทำให้เป็นกลางเออถอยต่อ
ตาฉันแล้ว
ถอยห้าได้ไหม
ห้า
ถอยห้าแล้วก็วิ่งนะถ้าวิ่งมาลงตรงนี้ได้นะขังคุกพอดีนึงอ้าว ไดเมนชั่นโอ้โหไม่ไดเมนชั่นอ่ะ
แลนด์มาร์ค
ไม่ถอยต่อด้วย
สาม
ถอยสามไหมนะ จอยอเพื่อน อ่าเดี๋ยวนะ
สุดยอดนักลงทุน
มันมัน มันทำให้เป็นกลางหมดเวลา แลนด์มาร์กนั้นก็ กลายมาเป็นของเรานะครับปั๊บ ไป เข้าสู่รอบชิง รอบชิงรอบชิงรอบชิง เจอกับพระอ้าว
มาดูกันว่าใครจะได้
เราไปเจอ
ได้เล่นเป็นคนที่
ตัวแก้ทางแล้ว มีการวิกเปล่า กันวิกเจ็ดสิบเปอร์โอ้โห งอก โน้ตดนตรีสาม เขาเลือกโน้ตดนตรีสามมาเนี่ย กันกันสลายนะครับกันสลายห้าสิบเปอร์
double สี่
ป่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เราจะทำไงดีเนี่ย จะทำยังไงดี แหวนพระไม่ติดนะ
double
เบิ้ลไปนะครับเบิ้ลไป
สิบสอง เสี่ยงดวง
ยกเว้นร้อยเปอร์
กัน
แหวนติด
สร้างแลนด์มาร์ค
ระเบิดไม่ลงนะ ขวางเงา
เก้า
ถอยก้าวไป
ตกพื้นที่พิเศษ
ระเบิดลง มับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไง
พื้นที่พิเศษ
<laughs> เล่นยามกันนะเนี่ย อ่าเราอะ ตีกับหลังได้ไหม
double
แม่ถอยตีกับหลังไม่ได้นะวาร์ปได้ไหม วาร์ปเลยเดี๋ยวเราจะทำให้เป็นกลางนะ วาร์ปเป็นกลางครับเป็นกลาง
ตาฉันแล้ว
ไม่เดินหน้าถอยหลังอืมไม่เดินหน้าถอยหลังเลยทุกคน
double สอง
จิจุยอ่ะ
เสี่ยงดวง
ยกเว้นร้อยเปอร์
ที่หลังละกัน
วิ่งไหมไม่วิ่งนะ มียิงระเบิดปะเนี่ย ไม่มียิงระเบิด แต่เราก็ไม่สร้างแล้วกันเนาะโอ้ยไม่เดินหน้าถอยหลังอ่ะก่อลอยฟ้า
แล้ว
เจ็ดสิบห้าเปอร์มันไม่ถอยหลังอ่ะ
สาม
อืม
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่า ยกแล้วกัน ยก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 ตรงไหนดีอ่ะ ยกนี้แล้วกันปั๊บเออ ยังไงเพื่อน
double สอง ตกพื้นที่พิเศษ
เราก็เล่นยากกันนะตานี้ กี้นะถ้าเกิดก่อลอยฟ้ามันเดินหน้าถอยหลัง
สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็จะเบิ้ลสองลุ้นวิ่ง ใช่ไหมมีโอกาสจบได้เลยอะ
double สิบสอง
วาร์ปเนี่ย วาร์ปนะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายออกเสียโกมไปชั้นหนึ่ง วางเชิญไปที่หนึ่งติดหมวก
ห้า
ถอยห้าไปไปแดงนะ ชนนะครับชน เชิญ ใบแดงนะ เฮ้ยไม่เดินหน้าเลยหลังแล้ว
ดับเบิลสอง
เบิร์นแล้วได้เงินนะครับเบิร์นแล้วได้เงินนะปั๊บวิ่งไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เนี่ย วิ่งเนาะวิ่งไม่ ไม่ทำไม่ทำลายไม่ไม่ทำลายเงาพระนะ
ตาฉันแล้ว
เราจะไปไหนดีอะ โอ้เล่นยากนะเนี่ยตาเนี่ย เออ มาดูกัน
สิบสอง
อ่าวาร์ปไหม วาร์ปแล้วกันปั๊บ วิ่งไหมโอ้ไม่วิ่งไม่วิ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมไปที่พิเศษ ดำวาง เฮ้ยไม่มีเนเทศนี่หว่า เนเทศอ่ะไปเลยดีกว่าปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถว ปั๊บ วิ่ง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  เราสร้างเงินมาร์กดมปี้เขาจะติดไหม วัดเนาะ กันวิกฤตสเปอร์ <laughs> มาอึ๊บโอ้โหโดนกันวิกเข้าไปนะ ยังไงเนี่ย
ดับเบิลสอง
เบิร์นไปแล้วนะวาร์ปไปเนี่ย ไปลงแลนด์มาร์กแล้วนะ เงามาเป้า
เจ๋งอะ
เงามานะ เดี๋ยวเขาจะอัญเชิญเราไปใช่ไหม
ดับเบิลสิบสอง
ปั๊บ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
จะโดนสลายยกเว้นไหมเนี่ยยังไงมับทำให้เป็นกลางนะ โชคดีนะที่ เป็นกลางเขา <laughs> เขาไม่กันนะ
หก
ถอยหกไป ปั๊บอ้าวคุณก็บอก อือหือใช้
การ์ดป้องกัน ไม่นะ
ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่ออกนะ กู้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 
ไม่นะ
อ๋ออ๋อป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่ออกทุกคน <laughs> โอ้ ล้มละลายเลย
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
แม่แสบจริงพระ ได้แค่รองแชมป์นะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับฮิลด้านะถ้าใครอยากจะ เอามาไว้ปราบพวก เพรสิเดนโคหรือโค ก็สามารถเอามาเล่นได้นะครับการ์ดนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย